ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมของสังคมอย่างสร้างสรรค์เป็นธรรม และเสมอภาคกับคนทั่วไป และเพื่อเปิดโอกาสให้คนทุกคน มีพื้นที่แสดงศักยภาพ รวมถึงส่งเสริมสังคม ให้ตระหนักถึงความสามารถของคนพิการ รัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับความเท่าเทียมของคนทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเปราะบาง คนพิการ ผู้สูงอายุ โดยจะดูแล ให้มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มีงาน มีรายได้ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม
ชื่นชมเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นการจัดงานวันคนพิการสากลในปีนี้ มีทั้งการแสดงศักยภาพคนพิการ การจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์โดยคนพิการ การพัฒนานโยบาย การจ้างงานคนพิการ ไปจนถึงการให้บริการให้คำปรึก
ก็ ขอบคุณนะครับทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานในวันนี้ เดี๋ยวความสุขยังรอพวกเราอยู่เยอะนะครับ ของขวัญ ของรางวัลนะครับ
เอย เอ มีคุณเขา ตั้งตั้งอา อยู่เมืองเพชร